วันประชุมฟังธรรมของมวลพุทธบริษัททั้งหลาย ดังนั้นมวลพุทธบริษัททั้งหลายจึงได้พร้อมใจกัน มา ทำบุญทำกุศล ตามประเพณีปฏิบัติ ในวันพระ ก็คือการมาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรม ที่เป็นประจำในชีวิตของทุกคน ที่ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา และต่อนนี้ไปก็จะได้สดับตับฟังพระธรรมเทศนา การฟัง พระธรรมเทศนานั้น ก่อให้เกิดสติปัญญาข้อคิด แนวทางปฏิบัติ ที่ ดำเนินมาตั้งแต่ครั้งอดีต เพราะการได้ฟัง เรื่องราวที่ยังไม่เคยได้ฟัง จะทำให้ได้ข้อคิด ในการนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้แก่ตนเอง สืบต่อไป ธรรมสวนะในวันนี้จะได้น้อมนำ พระสัทธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้ทรงตรัสในขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ มานพคนหนึ่ง ชื่อว่ามัทธกุณฑลี แล้วพระองค์จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีว่ามโนปุพพังคมาธัมมาเป็นต้น มีเรื่อง เล่าไว้ในพระไตรปิฎกว่า ในเมืองสาวัตถี มีพราหมณ์ ชื่อว่าอทินนปุปกะ ที่ชื่อว่าอทินนปุปกะนั้นก็เพราะว่า พราหมณ์คนนี้ไม่เคยให้อะไรแก่ใครๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่เคยให้ คนทั้งหลายจึงขนานนามว่าอทินนปุปกะ ซึ่งแปลว่าไม่เคยให้อะไรแก่ใครๆ เมื่อ พราหมณ์นั้นมีบุตรชายอยู่หนึ่งคน อายุ 16 ปี พอมาถึงอายุ 16 ปีนั้นลูกชายก็เกิด เป็นโรคผอมเหลือง ผอมแห้งแรงน้อย เหลืองไปเรื่อยๆ เมื่อนางพรามณีผู้เป็นแม่เห็นบุตรชาย ป่วยไม่สบาย ก็ไปพูดกับพราหมณ์ว่า ให้พราหมณ์ไปหาหมอมารักษาลูก พราหมณ์ก็ตอบ นางพราหมณีว่าถ้าเราไปหาหมอ มารักษา เราก็จะต้องเสียค่ารักษา เราควรที่จะ รักษาลูกเอง เมื่อตกลงดังนั้นพราหมณ์ก็ไปหาหมอ ไปเที่ยวถามหาหมอว่าคนเป็นโรคผอมเหลืองอย่างนี้ หมอให้ยารักษาขนาดไหน หมอก็บอกพราหมณ์ว่า มีส่วนผสมอย่างนั้นอย่างนี้อันเกิดจากรากไม้บ้างใบไม้บ้าง ซึ่งเป็นยาสมุนไพร พราหมณ์ก็นำ ตำรับตำรานั้นมาแสวงหาสมุนไพร แล้วมาต้มให้ลูกชายดื่ม ลูกชายดื่มยาแล้วก็ไม่ดีขึ้น ก็ยังผอมเหลือง อยู่เหมือนเดิม ป่วยหนักขึ้นหนักขึ้น พราหมณ์ก็เห็นว่า ไม่ไหวแล้วลูกของเราจะตายแน่ ก็ไปตามหมอมาคนหนึ่งเพื่อจะมารักษา หมอมาเห็นอาการของลูกชายของพราหมณ์แล้วก็ บอกคืนว่ารักษาไม่หาย ไม่มีความสามารถจะรักษาให้หายได้ ขอให้ท่านไปหาหมอคนอื่นมารักษา พราหมณ์ก็หมดหวังในการที่จะรักษา ก็จึง คิดว่า ถ้าลูกชายของเราเนี่ยนอนอยู่ในเรือน ญาติพี่น้องมาเยี่ยมก็จะมาเห็นทรัพย์สมบัติของเรา เราก็ไม่ต้องการให้ญาติพี่น้องมาเห็นทรัพย์สมบัติของเราซึ่ง มีอยู่จำนวนมากนี้ จึงได้ นำลูกชายนั้นไปนอนที่ระเบียงบ้าน ไปนอนรอตายอยู่ที่ระเบียงบ้าน เมื่อ พราหมณ์ทำอย่างนั้น พอดีวันนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาเช้าจะออกโปรดสัตว์พระองค์ก็ ส่งทิพจักขุญาณ เพื่อจะตรวจสอบว่าวันนี้ เราจะไปโปรดใครใครจะมาเข้าในข่ายพยาน และปรากฏว่ามานพมัตตกุณฑลีเข้ามาอยู่ในข่ายพยาน ของพระองค์ พระองค์ก็ตรวจญาณต่อไปว่า เราจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าเราจะไปโปรด เสด็จไปโปรดมานพน้อยคนนี้ ก็ทราบว่า เมื่อเสด็จไปแล้ว มานพจะทำความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย และก็จะไปเกิดเป็นเทพบุตร และได้ฟังธรรม ทุกคนจะได้ฟังธรรม แล้วก็จะได้สำเร็จ เป็นพระโสดาบันกันทุกคน เมื่อทราบดังนั้นแล้วพระองค์จึงเสด็จไป ในบ้านของพราหมณ์ พอไปถึงบ้าน พระองค์ก็เห็นมานพมัตตกุณฑลีนอนหันหน้า เข้าข้างขวาเรือน ทราบว่ามานพไม่เห็นพระองค์ พระองค์จึงฉายรัศมี ไปติดอยู่ข้างขวาให้มานพ มัตตกุณฑลีนั้นเห็นแสง มานพเห็นแสงแล้วก็สงสัยว่าเป็นแสงอะไร จึงพลิกตัวกลับมาได้เห็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับยืนอยู่ตรงหน้า มานพก็คิด เห็นความผุดผ่อง สรีระอันงดงาม ประดุจดั่งทองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใส และเข้าใจว่า จะเป็นพระพุทธเจ้า จึงทำใจให้เลื่อมใส และคิดต่อไปว่า เพราะบิดาของเรา เป็นคนไม่ให้อะไรแก่ใครๆ เราจึงไม่ได้ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้เจริญภาวนา ไม่ได้รักษา ไม่ได้ฟังธรรม เรา จึงไม่ได้ ทำบุญในส่วนนั้น แต่เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว แม้แต่ร่างกายของเราก็เคลื่อนไหวไม่ได้ มานพก็จึงยกมือขึ้นที่ยังพอจะยกได้ ประนมมือแล้วก็แสดงความเคารพ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำใจเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ด้วยจิตใจที่เลื่อมใสนั่นเอง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับแล้ว มานพนั้นก็สิ้นใจลง ตอนนี้ ท่านเล่าว่ามานพเมื่อตายจากภพนี้แล้วก็ไปเกิด ในภพ ในเทวโลกชั้นดุสิต เป็นเทพบุตรอยู่ที่ชั้นดุสิตนั้น ด้วยเหตุที่ว่าได้ทำใจเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพบุตรเมื่อไปเกิด เป็น มานพเมื่อไปเกิดเป็นเทพบุตรแล้ว ก็หลังจากนั้นก็ ส่องทิพยาน มองมายังโลกมนุษย์ เห็นพราหมณ์ผู้เป็นพ่อของตน มันยืนร้องไห้อยู่ในป่าช้า ที่ได้นำ ลูกชายมาทำชาปนกิจ ร้องไห้คร่ำครวญหาลูกชายทุกวัน เทพบุตร ก็นึกว่าพราหมณ์คนนี้ ครั้งที่เป็นพ่อของเราเนี่ย ไม่เคยให้อะไรแก่ใครๆและก็ไม่พาเรารักษา รอจนเราตาย บัดนี้เราตายแล้วก็ยังมาร้องไห้คร่ำครวญ อยู่ในป่าช้าคนเดียว ด้วยความอาลัยรักถึงลูกชาย เทพบุตรจึงคิดว่าเราจะต้องสั่งสอนให้พราหมณ์นั้นสำนึกในความดีบ้าง จึงจำแลงแปลงร่างลงมา ให้มีลักษณะคล้ายกับ มานพชื่อว่ามัตตกุณฑลีนั้น เมื่อพราหมณ์เห็นมานพ มัตตกุณฑลีมาเห็นเทพบุตรแต่ก็ ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นเทพบุตรรู้แต่ว่า บุรุษคนนี้ มีร่างหน้าตาคล้ายกับบุตรชายของเรา มายืนร้องไห้อยู่เหมือนกับเราเลย พราหมณ์ก็สงสัยว่า มานพคนนี้มาร้องไห้เหมือนเราเลยมาร้องไห้ทำไม จึงเข้าไปหามานพ แล้วก็ ถาม มานพว่าพ่อมานพ เราร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกของเราที่ตายไป แล้วท่าน มาร้องไห้คร่ำครวญ ด้วยเรื่องอะไร มานพก็ตอบว่า ข้าพเจ้าคร่ำครวญอยู่นี้เพราะข้าพเจ้ามีรถ มีตัวรถ แต่ไม่มีล้อ ตัวรถของข้าพเจ้าเนี่ยทำด้วยทองคำ งดงามยิ่งนัก แต่ข้าพเจ้ายังหาล้อที่คู่ควร กับรถของข้าพเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงร้องไห้ยอมตาย เพราะความทุกข์ที่หาล้อรถนั้นไม่ได้ พราหมณ์ก็พูดกับเขาว่า พ่อมานพผู้เจริญ ไอ้ล้อที่ท่านต้องการเนี่ยจะเป็นล้อทำด้วยอะไร จะทำด้วยทองคำหรือจะทำด้วยแก้ว แหวนเงินทองหรือจะทำด้วยโลหะ จะทำด้วยเงิน ก็ตามเราให้ เธอบอกเราเถิดเราจะทำให้ เทพบุตรที่แปลงตัวมาเป็นมานพ ก็คิดว่า เมื่อก่อนนี้แกขี้เหนียวไม่ยอมหาหมอมารักษาให้เรา เดี๋ยวนี้มาเห็นเราเนี่ยเหมือนกับลูกชาย ยอมที่จะไปสร้างล้อรถ ให้กับเราไม่ว่าจะทำด้วยเงินด้วยทองด้วยอะไรตอนนี้แกไม่ขี้เหนียวแล้ว แก อยากจะทำให้ ลูกชาย แต่ว่าลูกชายตายไปแล้วไม่เห็นมานพที่มีหน้าเหมือนก็อยากทำให้ จึง ได้ ตกลงกัน แต่ พราหมณ์ก็แต่มานพก็บอกว่า ล้อที่ข้าพเจ้า จะได้มาทำ ล้อรถของข้าพเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าต้องการ สิ่งที่มองเห็นอยู่และก็สวยงามคือข้าพเจ้าต้องการพระจันทร์ กับพระอาทิตย์ มาเป็นล้อรถ พระจันทร์และพระอาทิตย์เป็นส่องแสงสว่างคู่กันงดงามเหลือเกิน รถของข้าพเจ้าก็งดงาม ข้าพเจ้าจึงอยากได้พระจันทร์และพระอาทิตย์ มาเป็นคู่ล้อรถของข้าพเจ้า พราหมณ์ก็นึกฉุนในใจ เนื้อก็บอกว่าพ่อมานพ ท่านปรารถนาของที่ไม่ควรปรารถนาเลย ท่านเป็นคนโง่เขลาแท้ๆ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าตัวท่านจะตายเสียเปล่าก่อนที่จะได้ พระจันทร์และพระอาทิตย์ มาเป็นคู่ล้อรถ มานพ ก็พูดสวนพราหมณ์ไปว่า บุคคลผู้ที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ปรากฏอยู่ เป็นคนโง่เขลาหรือว่าบุคคลผู้ร้องไห้ ต้องการสิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่เป็นคนโง่เขลากันแน่ พราหมณ์ ยอมจำนนต่อคำพูด ของมานพ ของเทพบุตรที่แปลงเป็นมานพ จึงกำหนดได้ว่า มานพคนนี้เนี่ยพูดถูก จึงกล่าวว่าพ่อมานพ ท่านพูดจริงทีเดียวบรรดาเราทั้งสองคนนี้ ผู้ที่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ ข้าพเจ้าเองเป็นคนโง่เขลากว่า ข้าพเจ้าอยากได้บุตรที่ตายไปแล้วคืนมา เป็นเหมือนเด็กร้องไห้อยากจะได้พระจันทร์และพระอาทิตย์ พราหมณ์พอได้ฟังคำของเทพบุตรผู้จำแรงเป็นมานพ ก็หายจากคลายจากความเศร้าโศกทันที เพราะได้ฟังคำของมานพนั้น เมื่อจะทำการชื่นชมมานพจึงกล่าวต่อไปว่าพ่อมานพ ท่านนำน้ำมารดข้าพเจ้าซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักมาก เหมือนบุคคลดับไฟที่ติดน้ำมันด้วยน้ำ บรรเทาความกังวลกระวายทั้งปวงของข้าพเจ้าลงได้ ท่านเป็นผู้บรรเทาความโศกถึงบุตรของข้าพเจ้า ท่านได้ถอนลูกศรคือความโศกอันเฉียดใจของข้าพเจ้าอยู่เป็นนิจ ข้าพเจ้านั้น เป็นผู้มีลูกศรอันท่านถอนออกให้แล้ว เป็นผู้เย็นแล้วเป็นผู้สงบแล้ว พ่อมานพข้าพเจ้าหายเศร้าโศกแล้วข้าพเจ้าจะไม่ร้องไห้แล้ว เพราะได้ฟังถ้อยคำของท่าน และพราหมณ์ก็เลยถามต่อไปว่า ท่านชื่ออะไร ท่านเป็นเทวดาหรือเป็นคนธรรพ์หรือเป็นยักษ์หรือเป็นท้าวสักกะเทวราช ท่านชื่ออะไรท่านเป็นบุตรของใคร ทำอย่างไรข้าพเจ้าจึงจะรู้จักท่าน มานพก็บอกว่า เราได้เป็นบุตรของท่าน ทำกุศลแล้วจึงไปเกิดในเทวโลกเป็นเทพบุตรอยู่ใน เทวโลกชั้นดุสิต พราหมณ์ก็กล่าวต่อไปว่าเราไม่เคยเห็นท่านได้ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาท่านไปเกิดเทวโลกด้วยการทำกรรมอะไร มานพก็ตอบว่า ข้าพเจ้ามีโรคเจ็บป่วย ยากลำบาก มีกายระส่ำระสาย อยู่ในเรือนของตน วันหนึ่งได้เห็น พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้านั้นได้ทำใจให้เบิกบาน แล้วมีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ข้าพเจ้าทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าได้ทำกุศลนั้นจึงได้ไปเกิดในเทวโลก พราหมณ์เมื่อได้ฟังอย่างนั้น จิตใจก็น้อมไปในพระรัตนตรัย ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ตั้งแต่บัดนั้นมา และมานพเทพบุตรก็สอนพราหมณ์ต่อไปว่า ในบ้านเรือนของท่านมีทรัพย์สมบัติมากมาย ท่านก็น่าจะเอาทรัพย์สมบัตินั้นน่ะออกมาทำบุญ มาให้ทาน มา ทำบุญเสียบ้าง พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็เชื่อฟังเทพบุตร และก็นึกว่าเราจะต้องนิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาที่เรือน แล้วก็มาถวายทาน แล้วเราก็จะถามปัญหา เราก็จะถามปัญหาแก่พระองค์ว่า คนที่ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยภาวนา ไม่เคยฟังธรรมเนี่ย แล้วไปเกิดในเทวเป็นเทวดา ด้วยเหตุเพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระองค์ในพระรัตนตรัยเนี่ย มีอยู่หรือในโลกนี้ แล้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นก็ได้มนต์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารที่เรือนของตัวเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จมาพร้อมกับ ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปที่เรือนของพราหมณ์แล้วก็ได้ฉันภัตตาหาร หลังจากฉันภัตตาหารแล้ว พราหมณ์ก็ทูลถามปัญหาอย่างที่คิดไว้ก็คือว่ามีด้วยหรือคนที่ไม่ให้ทาน ไม่รักษาศีล ไม่เจริญภาวนา ไม่ได้ฟังธรรม และไปเกิดเป็น เทวดาในเทวโลก เหตุเพราะเพียงทำใจให้เลื่อมใส ในพระองค์ในพระรัตนตรัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสต่อพราหมณ์ว่า เรื่องดังกล่าวนี้ เมื่อวานนี้ มีเทพบุตรตนหนึ่งมาตอบท่านแล้ว ท่านจำไม่ได้หรือ พราหมณ์ก็นึกจำได้ แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงธรรม ทรงแสดงธรรมว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปสันเนนะ ทาสติวากโรติวาตโตนังสุขมเนวติ ฉายาวะอนุปายินี มีความว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้ว จะพูดก็ดี ทำก็ดี ความสุขย่อมไปติดตามเขาไป เพราะการกระทำนั้น เหมือนเงาติดตามตัวฉะนั้น นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก และเรื่องมัตตกุณฑลีนี้ถือว่าเป็นพุทธภาษิตทั้งเรื่อง เพราะว่าเป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้เอง จัดเป็นพุทธภาษิตทุกตอน ดังนั้นมวลพุทธบริษัททั้งหลาย พระองค์ทรงสอนว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงเปรียบเทียบว่าคนในวาระสุดท้ายของชีวิต ถ้าใจเลื่อมใส ใจผ่องใส ใจมีบุญ เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ วาระสุดท้ายนั้นเป็นวาระที่สำคัญของชีวิต ยกตัวอย่างเหมือนมัตตกุณฑลีที่ท่านยกขึ้นแสดง ว่ามัตตกุณฑลี เมื่อจะวาระสุดท้ายของชีวิต ทำใจให้เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์เพียงเท่านี้ เมื่อจิตใจ เลื่อมใส จิตใจไม่ประกอบไปด้วยอกุศล ก็ตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรได้ ดังนั้นเรื่องของจิตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่มวลพุทธบริษัททั้งหลาย จะได้รักษาจิตไม่ให้อยู่ ในไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นในจิต ทำจิตของตนให้ผ่องใส มีบุญไว้ในใจ เหมือนอย่างที่ได้มาทำบุญเนี่ย ท่านทั้งหลายก็ได้ทำบุญมาตลอดเวลา ก็จะมีบุญอยู่ในใจ บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามากระทบทางตา กระทบทางหู ก็ให้มันผ่านไปแล้วก็เอาบุญมารักษาไว้เหมือนเดิม เพราะแต่ละวันเราจะต้องไปเห็น เราจะต้องได้ยิน เสียงที่เป็นมงคลบ้าง ไม่เป็นมงคลบ้าง ได้เห็นรูป ที่ดีบ้าง ที่ไม่ดีบ้าง เราก็ไม่ต้องปรุงแต่ง ก็คือไม่เอาใจของเราเข้าไปปรุงแต่ง พยายามเอากุศลที่เราทำเข้าไปไว้แทนที่ ทำให้จิตนิ่งๆ ทำให้จิตของเรา มีอารมณ์ที่เป็นกุศลเป็นหนึ่ง ให้มันมั่นคง อารมณ์กุศลให้มั่นคง ให้เป็นหนึ่งอย่างนี้ เรียกว่าอารมณ์พระกรรมฐาน เราก็ได้มีบุญกุศลอยู่ในใจ ปฏิบัติกรรมฐานอย่างนี้เรื่อยไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน หรืออยู่ที่วัด แต่ถ้าเรารู้จักวิธีการฝึกฝนอบรมจิต ให้จิตของเรา มีบุญมีกุศลอยู่ตลอดเวลา ให้นึกถึงทาน ให้นึกถึงศีลที่เรารักษา ให้นึกถึงการฟังธรรม ให้นึกถึงการ เจริญภาวนาคือสวดมนต์ ของเราไว้อย่างนี้ ชื่อว่าเรารักษาจิตของเราให้มั่นคง ด้วยพระกรรมฐาน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนและแสดงไว้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์มีต่อมวลมนุษยชาติทั้งโลก อาตมาภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนาในมโนปุพพังคถาก็เห็นว่าพอสมควร แก่เวลาขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้